เอาละค่ะกลับมาแล้วนะคะหลังจากที่เมื่อสักครู่เกิดความขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยเกี่ยวกับสัญญาณภาพของเราตอนนี้กลับมาที่ Veerin Inspires เวทีข่าวของคุณค่ะท่านผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นได้ด้วยการส่งคอมเมนต์มาที่ใต้ไลฟ์นี้และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปสู่เพื่อนร่วมสังคมด้วยนะคะกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการรับชมครั้งต่อไปด้วยค่ะมาต่อกันเลยนะคะกับตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในวันนี้ค่ะล่าสุดนะคะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสามร้อยสิบเก้ารายเสียชีวิตแปดรายในขณะที่ ภาพที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้เป็นตัวเลขที่ไม่ได้รวมกับผลตรวจ เอ ที เค ดังนั้นหมายความว่าตัวเลขตามจริงจะสูงกว่านี้มากอย่างไรก็ตามยอดผู้เสียชีวิตลดลงมากเลยนะคะก็อยากจะให้ถึงวันนั้นเร็วๆที่ไม่มีใครเสียชีวิตเพราะโควิด สิบเก้า แล้วค่ะ ส่วนเรื่องของการฉีดวัคซีนประเทศไทยฉีดไปแล้วล่าสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสามล้านสองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยเอ็ด โดส เมื่อวานฉีดไปได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดสค่ะ ตัวเลขรวมทั่วโลกล่าสุดตอนนี้มีผู้ติดเชื้อสะสม หกร้อยยี่สิบ กว่าล้าน ประเทศไทยอยู่อันดับที่ ยี่สิบเก้า ของโลกด้วยยอดผู้ติดเชื้อสะสม สี่ล้านหกแสน กว่าราย สูงสุดตอนนี้นะคะยังเป็นสหรัฐอเมริกาต่อด้วยอินเดียฝรั่งเศสบราซิลและเยอรมนีตามลำดับค่ะ กลับมาดูเรื่องของราคาทองคำบ้างนะคะล่าสุดวันนี้ราคาทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทขายออกบาทละ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาททองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม บาท หกสิบแปด สตางค์ขายออกบาทละ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนั่นคือการอัปเดตราคาทองคำในขณะที่กระทรวงพาณิชย์ได้มีการเปิดเผยตัวเลขเรื่องของการส่งออกในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาโตขึ้น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยอดรวม แปด เดือนขยายตัวที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เป็นสัญญาณเกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกต่างประเทศโดยกระทรวงพาณิชย์ติดตามในอยากเล่าข่าวนี้ค่ะ ในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะเศรษฐกิจเรื่องของการส่งออกขยายตัว เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่า แปดแสนหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท แล้วก็ส่งผลให้ แปด เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น มีการส่งออกขยายตัวที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นการเปิดเผยข้อมูลโดยคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะ และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยภาวะการค้าระหว่างประเทศค่ะ นับตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะคะ เป็นการสรุปย้อนหลังไป แปด เดือนแรกของปี เกี่ยวกับการส่งออกในครั้งนี้ แล้วก็เป็นตัวเลขอย่างที่รายงานไปเมื่อสักครู่ส่งผลให้ตัวเลขการส่งออกในช่วง แปด เดือนของปี หกห้า ขยายตัว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่า หกล้านหกแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบหก ล้านบาท สำหรับสินค้าหลักของการส่งออกมี สาม กลุ่ม ประกอบไปด้วยสินค้าเกษตร สินค้าเกษตรอุตสาหกรรม แล้วก็สินค้าอุตสาหกรรมค่ะ เอาละค่ะ นั่นคืออัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเศรษฐกิจในบ้านเราไปที่คอลัมน์ส่งเสริมความทำความดี เพื่อสังคมน่าอยู่ในหอมความดีค่ะ หอมความดีในวันนี้ โอ้โห ใกล้ตัวเรามาก สถานีรักโลกของเรานั่นเอง สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด แล้วก็ทีมงานด้วย วันนี้ปอกับ พี่แซคนะคะ ก็เป็นตัวแทนของน้องๆทีมงานทั้งหมดเลยค่ะ มอบน้ำดื่มสถานีรักโลกตามภาพนี้เลย นะคะ มีหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอเสนาอำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มารับน้ำดื่มสถานีรักโลกของเราที่เราบริจาคให้นะคะ ไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภาวะน้ำท่วม ภาพที่เห็นก็มีน้องๆทีมงานของเราค่ะ ช่วยกันลำเลียงน้ำขึ้นรถให้กับทางมูลนิธินะคะ แล้วก็ทางกลุ่มผู้ขับเคลื่อนกิจกรรม ร่วมส่งใจสู้ภัยน้ำท่วม ซึ่งก็เป็นการร่วมทำบุญกับกลุ่ม ทีมจิตอาสา ทีมงานจิตอาสาของคุณต่ายสายทานนิยมการด้วยนะคะ แล้วก็มี ทีมสายเชียร์ รวมถึงคุณทัศน์ณตะกั่วทุ่ง พี่หมอดรคา แล้วก็อาฉีเสียงหล่อนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย หลากหลายหน่วยงานมารวมพลังกันกับงาน ส่งเขาเรียกอะไรงานร่วมใจสู้ภัยน้ำท่วมเนี่ยค่ะ เขามารวมตัวกันที่ไปช่วยเหลือพี่น้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทุกท่านคือหอมความดีของเรานะคะ วันนี้สถานีรักโลกก็ดีใจมากๆที่ได้ทำความดีร่วมกับทุกๆหน่วยงานค่ะ ขอบคุณทางจิตอาสาทีมงานคุณต่ายสายทานด้วยนะคะ ที่มารับน้ำดื่มถึงที่สถานีรักโลกของเราเลยค่ะ ทุกๆคนทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม คือหอมความดีของเราจริงๆ น้ำใจส่งถึงกันนะคะ ทั่วไทยเลยค่ะ เอาละค่ะ ปิดท้ายกันที่คอลัมน์ข่าวดูและยิ้มในบอลลูนข่าว ไปดูกันนะคะ ภาพนี้จะยิ้มอย่างไร อุ๊ย อุ๊ย น้องหมีแพนด้า น้องหมีแพนด้าจริงหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าอะ น้องหมีแพนด้าวิ่งเล่น น้องหมาแพนน้อง <laughs> เดี๋ยวก่อน น้องหมีแพนด้าจริงๆ หรือนี่คือน้องหมาแพนดี้กันแน่นะคะเนี่ย นี่นี่น้องหมาใช่ไหมเนี่ย แล้วชุดน้องหมีมาใส่ตายแล้วท่านผู้ชมดูสิคะ เจ้าของช่างคิดเหลือเกิน น่าเอ็นดูมากๆตกใจหมด นึกว่ามีน้องหมีวิ่งเล่นในบ้านได้จริง ที่ไหนได้เป็นน้องหมาใส่ชุดน้องหมี เราจึงไม่ได้เรียกว่าเป็นหมีแพนด้า เราเรียกว่าเป็นหมาแพนดี้ <laughs> น่ารักมากค่ะ วันนี้มีใครทักทายกันมาบ้างเอ่ย คุณเจเจ สวัสดีตอนเย็นครับพี่ปอและทีมงานกดไลค์กดแชร์ให้แล้วขอบคุณมากเลยค่ะ คุณปาราบอกว่าสวัสดีครับคุณปอรอติดตามทุกวันขอบคุณนะคะ วันนี้มาเย็นหน่อยนะคะ ต้องขอโทษนะคะ คุณบุญเกิดสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่ทักทายมาขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับกันและกันแฟนข่าวเราน่ารักเสมอเลยนะคะ และแน่นอนขอขอบพระคุณ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลาดทอง และตราแม่ครัวฉลาดทอง ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย ขอบพระคุณตราแม่ครัวที่ทำให้เราได้พบกันค่ะ พรุ่งนี้กลับมาติดตามประเด็นข่าวที่น่าสนใจกันใหม่ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก กับปอ ดรวิรินทิรานาทองบ่อจรัสและทีมงานนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาเรารายงานข่าวกันไปช่วงเบรกที่แล้วก่อนสัญญาณภาพจะตัดไปท่านผู้ชมสามารถกดไปดูย้อนหลังได้นะคะ ใน อี พี ก่อนหน้านี้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เรารายงานกันเรื่องของ บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้าจุดสอง เรารายงานเรื่องของความคืบหน้าคดี Forex ทรี ดี ด้วยค่ะ และกดแชร์กันไปเยอะๆนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน Veerin Inspires เวทีข่าวของคุณ สวัสดีค่ะ